มันยังไม่ drop ปืนเลยเคนจิ
โอ
เฮ้ยเฮ้ย้
เอาเป๊ปบังกู
ไปตามนะครับ
ตายเหรอ
ไอ้พานตาย
เอา
โอ้ยเป๊ป
โอ้
ปัน
เฮีย
มึงไงเข้าไม่เช็ค
ไอ้เป๊ปมันผลัก
ตายยิงหัวแม่งเลย
ไอ้เฮียเป๊ปมันผลักกูอ่ะไอ้เฮียเป๊ปมันผลักก
เข้าไม่เช็ค เข้าไม่เช็คไอ้สัตว์เข้าไม่เช็ค
ู
ยิงมาเลยยิงมาเลยเปเปอร์ยิงมันยิงมันยิงมันเอ
เนี่ยกูไม่ไหวแล้วช็อตแม่งเลย
อ ช็อตช็อต
ยิงให้หมดอะไม่สนอะ
เอ้า ไอ้เหี้ยตายเลย อ่ะลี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 
ไอ้เป๊ปมันผลักกูอ่ะไอ้เป๊ปอ่ะแม่งเฮียผลักกูเฉยอ่ะเฮีย
ปันเรื่องตายเลยไอ้เหี้ย
ผักเชี่ยไปกูเปิดประตูปุ๊บแม่งเดินเข้าไปตบตบตบตายขาหน้า
โอ้โห
เออไม่ได้ฝากนี่ว่า
ไอ้เฮีย คือแม่งผลักกูอ่ะไอ้เป๊ปอ่ะเฮีย
กูถีบประตูกูผลักมึงตอนไหนอีดอก
จู่ๆก็ล่วง ลงไปนอนกับพื้น
คือกูเอียงดีๆแม่งผลักกูให้มันยิงอ่ะดูดิ
โอ้ไป
โอ้
ยิงอันนี้เขาจะที่ไหนอะ
โคตรแบบ
มึงจะมาจีบมึงไอ้เชี่ยสว่างใส่เสื้อฮาวายเนี่ยนะไอ้เชี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะคน
จริง
ยิงมาเลยยิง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 
อ่ะเห็นปะ
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมันยิงกูมันยิงกู
ไอ้ เหี้ยมันเปิดอะไรตรงนี้เลยเหรอมันก็เกิน โอเค
ไอ้เหี้ยแม่งยอมไล่สัตว์
ไอ้มันยอมได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยยอมเลยได้ไง
เอาไว้เอาไว้
อุ้ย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 เปิดมาเจอเลย
โคตรไกล
ยิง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 
เฮีย
ไอ้เหี้ย
ยิงยิงยอมยอมยอมแล้วยอมแล้ว
ฮะมันยอมเลยเหรอโอเค
จับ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 
เอ้ยรอบนี้มันดักเหรอวะ
เป็นอย่าเชื่อนะเว้ย หน่วยสวอตที่ใส่เสื้อฮาวายอ่ะ
โอ้
เออ
ความน่าเชื่อถือมันน้อยเว้ย
กูจะตายแล้วเนี่ยไอ้เฮีย
เฮ้ย
เนี่ยสวัสดใส่เสื้อ
โอ้ยเปิดไม่งกูเลย
ซ้ายซ้ายซ้ายพี่
ฮาวาย
ตัวจะ
เฮ้ยยอมยากว่ะไอ้ตัวเนี้ยเรายัดลูกซองไปตั้งหลายนัดไอ้บ้า
ดี
You won't leave this building alive.
เอ้าเคนจิ
ตายเหรอ
เอา
ตาย
เจียเคนจิ
เอาเคนจ
เคนิจิโดนไหล
บุ้ม ตายแล้วก็บุ้มเลย
แม่ง headshot เคนจิ
มันเปิดประตูมันยิงเหรอมันไม่ได้ให้จัดหรอกเดินเราเมื่อกี้โคตรโลเลย
อ๋อเออ
เจ้กูกับพันออกจากห้องไม่ได้เหรอ
มึงนี่ตายไอ้กูจะตาย
กูกับพันออกจากห้องไม่ได้ว่ะเป็นติด
เฮียเป๊ปแม่งขังกูไอ้เฮีย
ติดเมื่อกี้ติดอะไรกันเนี่ย
เอ้ยพันแม่งล็อกประตูที่ออกไม่ได้เลย
อ๋อไอ้มันขวาง
โอ้เกมนี้ไม่ได้ล็อกได้ไงเฮียโอ้คิดหน่อยเป็นมึงโม้มึงอ่ะ
ล็อกประตูอะ
มันไม่ล็อกก่อนสิมันเอาตัวบังประตูไว้
โอ้ผลักออกก็ได้แล้วเหมือนที่มึงผลักกูโดนกระสุนละเฮีย
ไป
อุ้ยพี่เดินเลยพี่เดินเลยเฮีย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงเอาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยว
ยิงกูยิงกู ไอ้เฮียกระสุนเราแม่งกระจกไม่แตกนะโหควย
โอ้ย เออ
ไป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 
ที่ไหนเลย
ยิงไม่เข้ากระสุนเราอะ